สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็อยู่กับปลาอีกแล้วนะคะ วันนี้ปลาได้สูตรมาใหม่อีกแล้วค่ะทุกคนเป็นสูตรง่ายๆเข้าใจ แบบเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้ง่ายด้วยนะคะโอเค เดี๋ยววันนี้ปาจะมาลองเทสสูตรให้ดูนะคะ ก่อนจะนำไปใช้งานจริงนะ เพื่อนๆก็สามารถดูแล้วก็สามารถนำไปลองใช้ได้นะคะ โอเค อันนี้จะขอเทสสูตรก่อนนะคะ อันนี้เป็นวันที่ 11 เดือนมีนาคมนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวปาขอเคลียร์จัดหน้าก่อนนะให้เรียบร้อยนะคะ สูตรก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็แค่บวกๆนิดหน่อย ก็ได้แล้วโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนไหนที่แบบว่าคิดเลขเร็วไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขก็ได้ แต่ว่าปาแบบ ใช้เครื่องคิดเลขดีกว่าชัวร์กว่านะคะ โอเค รอบแรกนะคะปาจะขอเทสเลยนะ รอบที่ 49 นะคะ ก็คือเอา 3 ตัวบนมาบวก 2 ตัวล่างเนาะ โอเค มันก็จะได้ประมาณ3 ตัวบนนะคะ มันออก 713 แล้วก็เอา 7 บวก 1 บวก 3 แล้วก็ข้างล่างจะเป็น 43 แล้วก็เอามาบวกอีก 4 บวกอีก 3 นะคะ ได้เท่าไหร่ ก็ได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวปาจะมาบอกอีกทีนะ เดี๋ยวปาขอบวกเลขแป๊บหนึ่ง โอเค 7 บวก 1 บวก 3 มันก็จะได้ 18 ป่ะ โอเค ได้ 18 นะคะ ปาก็จะกรอกลงไปเลยนะ 18 แล้วทีนี้ปาก็จะนับไปอีก 3 ตัวนะ 8 9 แล้วก็ 0 นะคะ โอเค อันนี้จะเป็น 2 ตัวล่างนะ รอบแรกก็หลุดไปเลยจ้า พูดตั้งยาว พูดแบบเยอะมาก แต่ว่าหลุดนะคะ รอบแรก โอเค ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้แค่เทสสูตรเฉยๆนะคะ เราก็มาบวกต่อกันเลยค่ะ เอา 3 ตัวบนบวก 2 ตัวล่างนะคะ ได้เท่าไหร่ มารอดูกัน โอเค 10 บวก 4 บวก 2 บวก 3 เนาะ โอเค อันนี้ปาก็จะกดผิดนะคะ ได้เยอะไปเรื่อยแล้ว ไม่ใช่แล้ว เอาใหม่ 8บวก2บวก4บวก2แล้วก็บวก3เท่ากับ19นะคะโอเค ได้มา19นะคะ พอได้19แล้วปาจะเอาแค่ตัวหลังนะคะแล้วก็นับไปอีก3เนาะ ก็คือ9แล้วก็0แล้วก็1รอบนี้เข้านะคะ0เข้าเนาะโอเคเดี๋ยวปาจะมาร์กไว้นะว่าตัวไหนเข้าบ้างนะคะโอเค อันนี้0เข้าเนาะปาจะมาร์กเป็นสีแดงไว้จะทำเป็นสีแดงเนาะ อันนี้ทำไมไม่แดงเดี๋ยวปามาร์คทั้ง2ตัวเลยโอเค มาร์คให้แดงเถือกไปเลยจ้าโอเคเรามา test กันต่อนะคะก็จะเป็นรอบที่51เนาะเพื่อหาไปแทงรอบที่52โอเคแล้วก็เอา3ตัวบนบวก2ตัวล่างเหมือนเดิมนะคะ0ก็ไม่มีค่าแต่ว่าก็ใส่ไปให้ครบแหละ แล้วแต่ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าอันนี้ปาอธิบายให้ฟังเฉยๆว่ามันจะประมาณนี้นะคะ โอเครอบนี้ได้23เนาะชัวร์ปะ โอเคเดี๋ยวปาขอบวกอีกรอบนะ โอเคบวก8โอเค23นะคะปาก็จะนับไปอีก3ตัวเนาะ3 4 5เอาโอเครอบนี้5เข้านะคะ5เข้าเนาะ เข้าแล้วนะ2รอบติดแล้วว่าไม่ได้เด้อก็ใช้ได้อยู่ โอเคเราก็บวกกันต่อเลยจ้ะ3ตัวบนบวก2ตัวล่างเหมือนเดิมนะคะ โอเค6บวก6แล้วก็บวก5บวก9ได้26นะคะโอเค26ก็จะนับไปอีกนะแล้วก็เป็น6 7 8นะคะโอ้โหทุกคนค่ะรอบนี้เข้า2ตัวไปเลยจ้าตรงๆไปเลยจ้า6กับ7ปังเวอร์ เอาโอเคเรามาหารอบถัดไปกันค่ะอันนี้3รอบติดแล้วนะ3รอบติดแล้วนะคะทุกคน บวกไปต่อ5บวก1บวก5บวก6บวก7นะคะสำหรับใครที่คิดเลขไวไม่ต้องบวกทีละตัวเหมือนปาก็สามารถคิดได้เลยนะแต่ว่าปาเอาชัวร์นะคะบวกไปทีละตัว โอเคเราก็จะนับไปต่อค่ะได้4มา5แล้วก็6อันนี้6เข้านะคะรอบนี้6เข้าเนาะโอเคได้อยู่ รอบถัดไปกันเลยค่ะ3ตัวบนบวก2ตัวล่างเหมือนเดิมนะคะ เท่ากับ เท่าไหร่ เดี๋ยวปาขอบวกแป๊บ เลขเยอะแหละ บวก9บวก6บวก8เท่ากับ33เนาะโอเคได้33นะคะรอบนี้ก็จะนับไปอีก3ตัวค่ะ3แล้วก็4แล้วก็5โอเคนะคะ4เข้านะคะรอบนี้นะคะทุกคน โอเค4เข้านะคะ อ่ะ มาแต่ว่าปาไป mark 3ทำไมก่อน ไม่เป็นไรช่างมัน โอเค รอบนี้นะคะ ก็จะบวกไปนะ 3 ตัวบนบวก 2 ตัวล่างเหมือนเดิมนะคะ รอบนี้นะ รอบนี้ได้ 13 ปะ โอเค เดี๋ยวเอาชัวร์ดีกว่า โอเค 13 นะคะ รอบนี้ ก็จะนับไปค่ะ 3 4 แล้วก็ 5 รอบนี้หลุดไปนะคะ ทุกคนค่ะ รอบนี้หลุดไปนะ โอเค บวกมา ถูกมา 5 รอบติดนะคะ มาหลุดรอบที่ 6 เนาะ โอเคค่ะ บวกกันต่อค่ะ 3 ตัวบนบวก 2 ตัวล่าง ถ้าตัวไหนไม่ถูกปาจะไม่มาร์กสีไว้นะ โอเค เรานับกันไปเลยค่ะ อันนี้ได้ 0 แล้วก็ 0 แล้วก็ 2 แล้วก็ 4 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 โอ้ย เบอร์แหละ หลุดอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ มันไปออกตัวบนนะคะ เอาโอเค เดี๋ยวปามาร์กสีเทาไว้ดีกว่า เดี๋ยวลืม สีอ่อนๆเนาะ โอเค หลุดไป 2 รอบแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาต่อกันอีกค่ะ 3 ตัวบนบวก 2 ตัวล่างเหมือนเดิมนะคะ บวกไปเลยจ้ะ ได้ 3 กับ 2 มา โอเค เราก็นับไปต่อจ้ะ 2 แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 โอเคค่ะทุกคนรอบนี้กลับมาเข้าอีกแล้วนะคะ ก็คือ 2 เข้านะคะ โอเค อ๋อ ตัวนี้ที่มันหายไปเพราะว่า 0 มันอยู่ข้างหน้านะคะ โอเค เรามาบวกรอบถัดไปกันค่ะ ได้ 19 โอเค ชัวร์ไหม โอเค 9 0 แล้วก็ 1 นะคะ โอ้โห รอบนี้เข้าทั้ง 2 ตัวนะคะ บนล่างไปเลยจ้า รอบนี้นะคะ ถ้าใครแทงทั้งบนทั้งล่างก็ได้อยู่นะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ สูตรก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ปาลองเทสให้ดูนะ ก็จะมีเข้าบ้างแล้วก็หลุดบ้างนะคะ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองนำไปใช้ก็สามารถลองไปใช้ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจรายละเอียด ยังไงก็สามารถทักเฟซมาหาปาได้นะ ที่ปาสุริสานะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ไปที่ @me789 ก็ได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าปาจะมาแทงให้ดูนะคะ ว่าสูตรนี้ถ้าไปลองใช้จริงๆมันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ